สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ ลุงนัส channel กะ มาพ้อพี่พ้อน้อง คือเก่า เหมือนเดิม เอาสิ่งดีมีประโยชน์ มาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับคลิปนี้ เป็นคิวของ ผู้ที่เลือดน้อยเลือดจาง หน้ามืด วิงเวียน อยู่บ่อยๆ หาเพชรกินเลยครับ ตามสมุนไพร ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ใบม่อน หรือใบหม่อน นี่แหละครับ สามสิบใบ สอง ต้นไม้ยลาบ สามต้น เอาทั้งหากทั้ง ดอกทั้งใบเด้อพี่น้องเด้อ สามต้นครับ สาม บัวบก หรือ ผักหนอกบ้านเฮานี่แหละ เอามากำมือใหญ่ๆ กำมือใหญ่ๆครับพี่น้อง อุปกรณ์ ประกอบก็มี หนึ่ง กระปุก ก็เอาขนาดสูงประมาณ เข้าเฮ้า คือเก่านี่แหละครับ สอง น้ำตาลทรายแดง หรือ น้ำอ้อยบด ครึ่งกิโล สาม ข้าวหมาก ข้าวหมาก อาจจะมีอยู่น้ำร้าน สะดวกซื้อครับ ขั้นตอน วิธีเฮ็ดครับ เข้าเติมน้ำ ใส่ กระปุก เอาเครื่องกระปุกครับ หลังจากนั้นก็เท น้ำตาลทรายแดงลงไป หรือ น้ำอ้อยบดลงไปครับ ตามด้วย เทน้ำ ข้าวหมากนะครับ เอ่อ เอาแต่น้ำนะครับเด้อ เทลงไป แล้วก็ คน คนให้น้ำตาลมัน ละลายครับ คนจนกว่าน้ำตาล สิละลาย หลังจากนั้นก็ เอา วัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นใบม่อน ต้นไม้ยลาบ บัวบก หลังจากทำความสะอาดแล้วนะครับเด้อ เอามาสับ เอ่อ เอาเอาทึ่งเอาทึ่งหากนะครับเด้อเอาทึ่งหาก เข้ากับมาสับ สับให้มันเป็นชิ้นๆ พอสับแล้วก็ เอาใส่กระปุกครับ แล้วก็ คนให้มัน ผสมกันให้มันให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นก็ปิดฝาปิดพ่อหลวมๆครับ ไว้ไว้ คืนหนึ่งครับ ยามมื้อเช้ามา ก็กินได้เลยครับ เช้าสองซ้อน แลงสองซ้อนครับ กะสิเฮ็ดให้ พี่น้อง สุขภาพดี นะครับ เลือดฝาดดี หามาเฮ็ดกินนะครับเด้อ ของดี เฮ็ดง่ายครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิ อำลาพาจากเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับ ผู้ที่ติดตามครับเด้อ สุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ